ไหนบอกว่าท่อง A B C จบ อ่ะท่องให้ฟังหน่อย A B C อ่ะ
A B C D E F G H I A K I L P Q R S T U
เป็นตุ๊กตาเนี่ย
W X Y and Z
<laughs> เก่งจังเลยปรบมือค่ะ ป้าดคือเก่งแถวว่าลูกผู้ใดวะ
โอ้ยอ่ะ
อันนี้ลูกแม่อะไรคะ
แม่เชื่อได้
แม่น่ารักอีป้าน่าแก่
โอ้ย
<laughs> นาริตา
ว่าป่านหนาแก่ ว่าจะป่านหนาแก่แล้วเจ้านะ
ใช่ใช่
นาริตาสวยเหมือนใคร
เหมือนแม่
เหรอ
ไปไหนมา
อืม แม่ไปทำงานค่ะวันนี้แม่ไปร้องเพลงค่ะ
ตอนมืด
ตอนมืดๆค่ะ
อ้าวแต่แต่คุณครูจะให้นอนนะแต่มันมืดแล้วเหรอ มันมืดก่อนเหรอ ป้ามันมืดก่อนโรงเรียนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะลูก
อ่ะ มันมืดก่อนโรงเรียน
อืม
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ได้แล้ว
ใครหน้าแก่นะ ใครหน้าแก่
โอ้อ้อ
โอ้ย
ป้า อ๋อ
โอ้ยใส่ป้ากินถ้วยประมาณเลย
กินจิ้มก่อนนะคะ
โอเคค่ะลูก เฮ้ย
เอาไปเลย ไปเลยลูก
อร่อยมาก อืม รีบกลับไปหาน้องเกียวนะคะ
ข้าวลูก
กินแต่ไอติมมาละเจ้านั่น
อืม
นี่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้อะวันหยุดวันหยุดไหม
พรุ่งนี้วันอะไรครับพรุ่งนี้วันอะไร
โอ๊ย
พรุ่งนี้วันอะไรบอกแม่สิ
อันนี้ มันพูดเหรอ
วันหยุดค่ะพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์หยุดสองวันเสาร์อาทิตย์
มันพูด โอเคเลย
โอเค
นะคะแม่
อะไรนะคะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้วันหยุดเหรอคะ
ค่ะ
วันหยุดทำอะไรคะมีการบ้านไหมคะ
ดีค่ะ
ตั้งใจทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ เฮ้ย คนสวย คนสวยของ เอฟ ซี เถ่า
ป้าป้าแม่
อะไรนะคะ
บายบาย
โอเค บ๊ายบายค่ะลูก คิดถึงนะคะ
ค่ะแม่
แม่รักหนูที่สุดเลยนะคะ
ค่ะแม่
แม่ หนูรักแม่ไหมคะ
รัก
คิดถึงไหมคะ
แม่หู
มากไหมคะ
ป้า
อืมปากประแดกหน่อย โอเคค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่ด้วย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บอืม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ